จังสิได้ไว
วันนี้พามาขุดมันค่ะ นี่เรานั่งรอนี่สามชั่วโมงแล้วนะคะ ยังยังไม่ยังไม่เห็นมันเลยค่ะ แต่ว่าเห็นแค่เศษซากมันค่ะ ที่สับโดน
เห็นแต่บรรพบุรุษ
นี่นะคะ
โอ้ของดินแข็ง
อันนี้อันนี้เป็นมันเก่านะคะ มันหัวปีที่แล้วที่โดนน้ำเขาเริ่ม
เอาถ้วยมาเบียร์ที่ถ้วยก็มาให้
เสียแล้วค่ะนี่ค่ะ
โตโก้ย
เอา
ตัวนี้
อยู่หม้องใด
เราหักให้ดูเนื้อเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
ย่างหาเบิ่งแถวๆนี้มี
ส่วนอันนี้คาดว่าน่าจะเป็น
แถวๆแต่ต้นม่วงต้นบักนาว
มันมันมือเสือ
หือจะกะแม่นบ่แม่น
หรือว่าไม่ใช่
มันพะยะค่ะ
<laughs> โดยการสันนิษฐานนะคะ ถ้าผู้รู้ท่านไหนรู้กรุณาบอกด้วยนะคะ นี่ค่ะ ขุดขุดโดนแต่หัวออกมานะคะ
บ่มีหากบ่มีบ่มีหากบ่มีเครือมีแต่หัว
นี่ค่ะ มือขุดของเราค่ะ ขุดแบบขมักเขม้นเลยนะคะ ดิ้นกับแกนแกนเนาะ เดี๋ยวเรามาดู
มัน
ต้นมันนะคะ ว่าเป็นยังไง เถาเขาค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะเป็นเถาเป็นเครือขึ้นมานะคะ มีหนามด้วยค่ะ นี่ค่ะ ใบก็เริ่มตายแล้ว แสดงว่าหัวเขาแก่เต็มที่พร้อมขุดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงอ่ะมาดูขนาดของหลุม นี่ค่ะ โอ้เริ่มเห็นหัวแล้วค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นโคนของเขานะคะ
เห็นหัวคนนะไม่เห็นหัวมัน
<laughs> อ่ะอันนี้หัวเขานะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นเห็นไหม เดี๋ยวนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่โคนเขาแล้วก็ลำต้นเขาขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ
รับสมัครแรงงานเด้อ
เง่าใหญ่มาก ใครสนใจอยากมาขุดนี่มาขุดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ
ขุดฟรีไม่ต้องเสียตังค์
ขุดแล้วเอามันไปไม่ได้
ถ้าขุดบ่สุดก็เอาไปบ่ได้แล้ว
<laughs>
อย่างน้อยต้องเม็ดหนึ่ง
โอ
ถ้าหัวขนาดนี้แล้ว
้ มะมันมันอีหยังนะอันนี้
มันสาก
มันมันสากนะคะ ที่กำลังขุดนะคะ หัวเขาจะลึกจะยาวมากเลยนะคะ
มันสากม่วง
มันสากม่วงนี่หัวยาวแบบเป็นเมตรเลยนะคะ ถ้าแบบเขาสมบูรณ์ดีๆ
นี่
แล้วก็
เบิ่งสีเขานี่
โอ้มาดูสีมาดูสีค่ะ มาดูสี นี่ค่ะ สีของเขาสวยมากเป็นสีม่วงค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง
อย่าลืมไปชิมที่บ้านหัวงัว
ค่ะ ไปชิมที่บ้านหัวงัว แต่ขุดที่สวนก้าวแบบสวนก้าวแบบพอเพียงบอก นี่ค่ะ
สับแล้วข้างล่าง
หมอโดนอีกแล้ว
นั่งก็วกไปวนมาอยู่เนาะ ดินมันแข็งมันก็จะเริ่มเป็นแบบหูเลื่อย
สามชั่วโมงผ่านไปค่ะ เราก็ยังไม่ได้หัวนะคะ
หัวติล่ะ
เห็น เห็น <laughs> เห็นพอรำไรนะคะ
หัว จะอยู่หยังคือบ่หู
<laughs> นี่เดี๋ยวต้องเตรียมน้ำแดงน้ำหวานให้กับคน คนขุดนะคะ รู้สึกว่าน้ำตาลจะขึ้นเบาหวานจะลดแล้วนะคะเนี่ย
นี่ยังน้ำตาลที่คืนมาวันกิโล
น้ำตาลขึ้นเบาหวานลดเนาะ
กระสั่นก็คูดไปเรื่อยๆให้มันลดให้หมด
โอ้ <laughs> ค่ะมันลดลดขึ้นขึ้นเฮ็ดจั่งใด
อยู่ๆๆอย่าพึ่งนะ ปาด
โอ้
บ่คิดแทนที่ว่าลงไปข้างล่างแทนที่ ดินที่ขุดง่าย
เอาถ้วยเวียที่ ขอเตรียมแอคเซสซอรี่
คิดได้จังใดจังมาปลูกบ่อนนี่วะ
เบ้าแรงเจ้า
ด้านนู้นก็ยืนให้กำลังใจนะคะ คอยหาภาชนะให้ค่ะ นี่ค่ะ ขุดลงไปลึกจนต้องใช้ถ้วยโกยดินออกมาเลยนะคะ
จังน้อยจะเอาบันได
นี่พอๆกันกับแบบ ลงเสาเข็มเลยนะคะเนี่ย
จังน้อยจะเอาบันไดมาลง
เออ อีกสักนิด เดี๋ยวเดี๋ยวพอขุดเสร็จต้องเอาบันไดปีนลงไปเอาหัวมันนะคะ
บอกแล้วอย่าว่าอย่าฝังให้เงินให้คำไว้ลึกโพด
แม่เราเคยมาขุดตะกี้ขุดมืดมือบ่ถึง เฮ็ดจังไดไปหาบน้ำมาใส่
อ๋อ <laughs>
แล้วก็บัดนี้เอาเอา
เท่ไวบ่
เอาเสียมกระทุ่ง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 
แล้วก็ดึงหัวขึ้นนะ
อ่า
โอ้ ไผกอกหามน้ำ
โอ้ยสายยางมีเดี๋ยวนี้ก็ต่อมาเอาอย่าง
อันนี้มันกระทุ่งบ่ได้ดอกมันแข็งอยู่
โอ้สีสวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้แถวนี้มีแต่แบบ
เอองามเนาะสีเป็นสีเหลืองเนาะ
อืม
ตัวนี้แห้งหัวใหญ่ข้างในนี่ เบิ่งหัวเก่ามันดีดออก
อันนี้กับมัน
นี่
มันสากคือกันบ่
ก็กอเดียวกันนี่แม่นหมดเบิ่งนี่สร้างหลางอยู่
บอกโอ้ ป๊าด
ถ้าเฮาขุดตัวนี้ได้คู่นี้ได้
เขาก็เอาหนีออกได้หมดเลย
นอกนั้นเฮาก็ดึงออกดึงออกดึงออกได้
โอ้
ง่ายๆ
แสดงว่าต้นนี้เป็นหัวหลักเนาะมันหลักซักลงข้างล่าง
หัวหลักไม่ใช่หัวต่อ
หัวหลักปักซัก
หัวมัน
<laughs>
เฮ้ยดินไหม
โอ้ดูดูฟังดูเสียง
ห่วงสิให้มาขุดตั้งแต่เขามาทีแรกซะก็ดี
ดินแข็งมาก โอ้ขุดหอดแรงพู้นเลยเนาะจั่งสิได้หัวนี่แหม
อันนี้การบอกข่าวสวนเขาบ่
บ่
ของเจ้า
กระสวนเฮาเราไปฮอด
คนขุดเหนื่อยแล้วนะคะอาโกะ
พอค่า
มาดูนะคะ อันนี้คือ เรามาตามติดการขุดมัน มันสากค่ะ มันสากต่อนะคะ
ทุ่งกุลาบ่ติ
มันมันสากแบบโอ้โห ไม่ใช่มันคกนะคะ ตอนนี้ก็ลุ้นค่ะ คนถ่ายคลิปนี่ก็ทั้งลุ้นทั้งเหนื่อยค่ะ เมื่อไหร่จะเห็นหัวนะคะ เห็นเขาบอกว่าหัวนี่ยาวแบบ เป็นเมตรเลย ถ้าแบบสมบูรณ์สมบูรณ์หน่อยนะคะ นี่ค่ะ แต่รสชาตินี่ยังไม่รู้เป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงคะ
เป็นเม็ดแตงโม
รสชาติเป็นยังไงเนี่ย
โอ้โหตั้งแต่ปลูกมาบ่เคยกิน
น่ะ โอ้
โอ้แล้วกินได้อีหลีบ่
จะต้องลองกินได้กะซั่นบ่ค่อยสิกินได้บ่นี่
กินได้ถ้าเฮ็ดสุกแล้ว
บ่แม่นอีบีไปกินพิษบูรณ์นะ กินพิษบูรณ์เด้อ
บ้า
นี่ค่ะ เรามาดูอีกมุมนะคะ นี่ค่ะ
จะบาดโทรศัพท์กัน
<laughs> โอ้ย ผู้ขุดกะ
โอ้มันมี มันมีหากพระเขตอยู่เนี่ยมันเลย
นี่ค่ะ
บ่แม่นเจ้า บักม่วงเพิ่นบ่เนาะ
จิต
ขุดเสร็จนี่เบิ่งท่าทางอะถ้าลงลึกอีหลี
จิยกต้นมะม่วง
บักม่วง
เอาเอา
นี่นะคะ
อ่ะแม่อันนี้
ตอน ตอนนี้ก็กำลังเปลี่ยนมือขุดแล้วนะคะ
เห็นเอาตรีนขุดนี่
ต่อ
อันนี้มือ มือรองอันดับ อันดับสองนะคะ
อย่าทับกระเป๋าเด้อข่อยเอานี่เจ้าไว้
อืม
นี่ค่ะ
อันนี้มึงใส่สีไว้เลยสิ
เออเออ
เออ
นี่ค่ะ มือวางอันดับสองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
มือฉมังนั่งรอข้างหลัง
อัน อันนู้นหมด
มือสุด
หมดสภาพแล้วค่ะ
มือสุดท้าย
เหนื่อย
โอ้อะต้องขุดออก
ต้องต้องกินน้ำก่อนค่ะ ไม่ไหว
เอาเอาตักออกก่อน
จะให้ไปตักน่ะล่ะเบิ่งมันนั่ง
อืมมันเข้าสาก
ระวัง
กับเขาคุกเอาคุก
กินคือรุดไปหาหำ
โอ้
ดูค่ะ
ตักถึงบ่เอา
เอาออกที่นี่จะไม่หาของแม่นี่จะไม่ไปโคนโกก็เอา ดิ้นอันนั้น
โอ้โหลึกมากเลยค่ะ ดู ดูจากช่วงแขนที่ตักดินขึ้นนะคะ
อู้ลึกอย่างแห้ง
นี่เรานั่งรอมาแบบ เกือบ เกือบชาติแล้วนะคะเนี่ย <laughs> ชั่วอายุคน
ครึ่งวันแล้ว
นู่นนู่นทางนู้นมือวางอันดับหนึ่งนะคะ คือไม่ไหวแล้วบอกไม่ไหวเปลี่ยนมือ
วางแล้ว
มัน
วางแล้ว
มันเอียงไปจังซี่เด้อเบิ่งบ่ระยะเป็นจังได
มึงจะขัด มึง มึงจะขุดไอ้นี่เด้
อย่าเสียบหัวเออ
หัวขาด บ่แม่นมูลเหมือดเด้
จะไปซับขาดครึ่งนี่ มันจะเอาขี้ขานขี้ขานคุดซับเมมขาดครึ่งใช่ปะ
<laughs> ดูค่ะ เดี๋ยวกำลังดูดูท่านั่งขุดนะคะ โห
เออดินคือแข็งไต
นั่นคือ
โอ้โอ้ยน้ำเสียบดาก นี่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาตาม อี พี สองกันดีกว่านะคะ เพราะว่า อี พี หนึ่งนี่คือหมดสภาพไปแล้ว หนึ่งลายนะคะ ลายที่สองมาค่ะนี่ค่ะ
ถ้ารอดถ้ารอดตอนเอาคืน
เดี๋ยวรอดู อี พี สองตอนเอาขึ้นนะคะ ตอนนี้คือกำลังขุดอย่างขมักเขม้นค่ะ
ตรงนี้มัน
ไม่จับคือหัว
ญาติอย่าขุดไปเป็นออกเด้อก็มัน
เอาออกกวง
เป็นหยัง
มันมีอีกหัวหนึ่งลงหัน
กวง
บ่คือกันทางมันตก
เฮาขุดไปซับบางหันโอ้
นี่ค่ะ วันนี้
ออกมาทางดินลมๆ
สวนแลนาเฮา มาขุดมันที่สวนก้าวแบบพอเพียงนะคะ ที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
โอ้ย
เดี๋ยวมาตาม อี พี สองกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ยเป็นตะนังยาก